น้ำหอมที่ใส่ไปผับที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ห้า กลิ่น พูดถึงน้ำหอมไปผับ clubbing ต้องตัวนี้เลยฉีดแล้วคนชมคนทักบ่อยมากๆนะครับกลิ่นนี้พุ่งไป สาม บ้าน แปด บ้าน คุณฉีดไม่เกิน สอง สเปรย์อะตุ้มแล้วอะถ้าเกิดคุณไม่ชอบกลิ่นสไตล์คุณอาจจะปวดหัวได้ ตัวแทน MFK Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ สะอาดกว่า Baccarat Rouge Performance นี่คือผมว่าแตะๆกันอะเวลาโดนเหงื่อเนี่ยมันจะให้ความสะอาดคนเวลาได้กลิ่นก็อาจจะอยากเข้าใกล้คุณมากขึ้นครับวันนี้อาจจะต้องไปผับนะครับผมจะเลือกตัวนี้เป็น choice สำหรับฉีดวันนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับเบิร์ดจาก Scent of Byrd กลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ ต้นเดือนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลีกับเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็แบบไป clubbing นะครับ มีโอกาสได้ไปผับไปอะไรเงี้ยหลังจากที่ผมไม่ได้ไปนานนะครับ เอาจริงๆผมแบบเริ่มอายุเยอะละก็ไม่ค่อยได้ไปครับทำให้รู้สึกว่าอยากจะทำคลิปที่รวม ultimate ของน้ำหอมที่ใส่ไปผับที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ห้า กลิ่นนะครับ ผมพกไปจริงที่เกาหลีนะครับ เป็น ห้า ตัวที่ผมคิดว่าคุณควรลองนะครับ เป็นน้ำหอมที่เป็น the best ที่สุดของน้ำหอมไปผับสำหรับผมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ที่คุณจะซื้อได้ในไทยนะครับ ซึ่งน้ำหอมไปผับข้อที่ต้องมีคือ หนึ่ง มันต้องเป็นน้ำหอมที่ performance ดีครับ ติดทนนาน เพราะว่าคุณอยู่ผับคุณอยู่นานที่อยู่ตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยเกาหลีที่อยู่ถึงหกโมงเช้าเลยนะสองต้องเป็นกลิ่นที่สู้กับคนอื่นได้ครับ คนอื่นก็ประโคมกันมาเยอะอะเวลาไปผับใช่ไหมครับ แล้วก็มีกลิ่นพวกไดไอซ์บุหรี่กินเหล้ากินอะไรเงี้ยในผับต้องเป็นน้ำหอมที่ perform ดีครับสามที่ผมให้พิเศษครับเป็นน้ำหอมที่โดนเหงื่อแล้วยิ่งหอมขึ้นบางตัวในคลิปนี้ ยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมครับสี่ต้องเป็นกลิ่นที่ออกแนวเซ็กซี่ยั่วยวนดึงดูดครับให้ความลึกลับน่าค้นหา สี่ ข้อนี้ต้องมีสำหรับน้ำหอมไปผับครับไม่พูดทำเพลงครับไปพบกับอันดับที่ ห้า กันเลยครับไปกลิ่นแรกครับถ้าใครได้ดูคลิปผมไปร้าน Atelier de Prestige นะตัวนี้เป็นตัวที่ผมอ่ะให้เป็นอันดับหนึ่งของน้ำหอมซัมเมอร์ปีที่ผ่านมานะครับเหมาะกับการไปผับในยามหน้าร้อนอะไรอย่างงี้อ่ะมันคือตัวนี้ Kirke ครับของ Tiziana Terenzi ครับเรื่อง performance เนี่ยคือแบบบอยันแน่นอนหายห่วงแน่นอน เพราะว่า Tiziana Terenzi เป็นแบรนด์ที่ทำน้ำหอมอยู่ความเข้มข้นเดียวนะจะไม่ผิดคือ Extrait de Parfum ครับ คือน้ำหอมเนี่ยมันจะมี Eau de Cologne ก่อนขึ้นมาเป็น Eau de Toilette แล้วก็ขึ้นมาเป็น Eau de Parfum ก็เข้มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ Extrait นี่คือเข้มกว่า Eau de Parfum ขึ้นไปอีกนะครับทำให้น้ำหอมตัวนี้กลิ่นนี้พุ่งไป สาม บ้าน แปด บ้านอ่ะเอางี้นะฮะซึ่งผมให้เป็นอันดับที่ ห้า เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบกลิ่นสไตล์นี้เพราะว่ามันพุ่งมากๆมันแรงมากๆถ้าเกิดคุณไม่ชอบกลิ่นสไตล์คุณอาจจะปวดหัวได้แต่ถ้าเกิดคุณชอบนี่คือจะเป็นแบบน้ำหอม clubbing ที่ดีมากๆ กลิ่นเนี่ยให้อธิบายง่ายสุดนะเป็นกลิ่นเหมือนกับยาสระผม Passion Fruit ฉีดปั๊บรู้สึกถึงความแบบปาร์ตี้ที่ beach ความ tropical ความผลไม้เปรี้ยวๆเสาวรสออกมาเต็มมากๆ แต่ปลายก็ยังให้ความสะอาดไม่ได้หวานเลี่ยนด้วย performance ที่แรงมากๆ ผมแนะนำฉีดไม่เกินสัก สาม สเปรย์บางทีผม สอง สเปรย์ก็แน่นแล้วตัวนี้นะครับ ติดผมว่า สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงสบาย กระจายค่อนข้างไกลอ่ะผมว่ามันอาจจะกระจายได้สัก สองถึงสาม เมตรขึ้นไปอะครับกลิ่น unique คล้ายมากที่สุดสำหรับตัวนี้นะ ที่ผมเคยดมมาก็จะมีจำไม่ผิดน่าจะชื่อ Erba Pura ของ Xerjoff นอกนั้นไม่มีกลิ่นสไตล์นี้เลยนะครับ Kirke ครับใช้อย่างระมัดระวังครับเพราะว่าของมันแรงจริงครับตัวนี้ อันดับที่ สี่ ครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมฉีดที่เกาหลีบ่อยมากไปผับล่าสุดนะครับตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับ Tuxedo นะครับของ Yves Saint Laurent นะฮะขวดนี้มันคือ line Exclusive ของ Yves Saint นะครับอ่าเป็นเหมือนกับ line High End Tom Ford Private Blend เหมือนพวก Dior La Collection Privée เหมือน Chanel Les Exclusif อะไรเงี้ยอยู่ใน tier เดียวกัน ถ้าฉีดแรกๆเนี่ยคุณจะนึกถึงน้ำหอมที่เคยมีตลาดแล้วนะครับ คือ Ombre Leather ของ Tom Ford แต่ Ombre Leather เนี่ยกลิ่นเหมือนกระเป๋าหนังใหม่ๆ เบาะรถ บี เอ็ม เบาะรถเบนซ์เบาะโรลส์รอยใหม่ๆอะไรให้กลิ่นอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันให้ความหวานมากกว่านั้น เพราะผมได้กลิ่นวานิลาที่ชัดเจนมากๆ ซึ่งหนังเนี่ยจะให้ look ของความ luxury ส่วนความหวานใช้ look ถึงความเซ็กซี่นะครับทำให้ตัวเนี้ยผมมองว่าเหมาะกับฉีดไปผับ clubbing มากกว่า Ombre Leather Tuxedo อาจจะแบบเหมือนงานทางการนะ ซึ่งผมจริงมองว่าไปได้ทั้งคู่ อาจจะเป็นงานทางการที่สนุกสนานหน่อยไม่ได้ซีเรียสมากหรือไปผับอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีมาก ข้อเสียของมันก็คืออาจจะต้องฉีดเยอะนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ติดสู้คือเก้ได้ต้องอัด ห้าหก สเปรย์เวลาไปผับนะครับกระจายแบบไม่กระตกกระตากอยู่ประมาณแค่นี้นะครับทำให้คนเวลาได้กลิ่นก็อาจจะอยากเข้าใกล้คุณมากขึ้นครับตัวนี้ Tuxedo อันดับที่ สี่ อันดับที่ สาม ครับสำหรับคนที่ตามหาน้ำหอมที่รุนแรงกระจายหนักนะครับหรือตัวแทน MFK Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ นะครับมีไวท์ของความเป็น MFK สูงนะครับแต่ไม่เหมือนกันไม่ใช่เป็นน้ำหอมโคลนนะครับมันคือตัวนี้ อันดับที่ สาม ครับ Crystal Saffron ครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าอนาคตไกลนะครับ ผมเพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ วันนี้อาจจะต้องไปผับนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้เป็น choice สำหรับฉีดวันนี้นะครับ ที่เป็นอันดับที่ สาม มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีที่สุด แต่มันยังเป็นน้ำหอมใหม่นะครับ ผมเลยต้องให้โอกาสมันสักนิดนึงนะครับ ไม่แน่ปีหน้าอาจจะเป็นอันดับที่ หนึ่ง ก็ได้นะ ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่ามีความ Baccarat Rouge คือมันมีโน้ตหลักคือโน้ต saffron ชื่อภาษาไทยคือหญ้าฝรั่นซึ่งโอ้โหกลิ่นชัดเจนมาก คือหญ้าฝรั่นเนี่ยเป็น spice ให้ความรู้สึกของความหนังหนังเย็นเย็น mint mint herb herb เครื่องเทศอันหนึ่งที่แพงที่สุดในโลกอย่างหนึ่งที่เอามาทำน้ำหอมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมขวดนี้ไม่ถูกครับ จะไม่ผิดน่าจะประมาณ แปดเก้าพันนะตัวนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า performance ที่มันให้คุณเนี่ย คือคุณฉีดไม่เกิน สอง สเปรย์อะ bomb แล้วอะตุ้มแล้วอะถ้าเกิดใครเคยใช้ Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ จะรู้ว่ากลิ่นของมันเนี่ยจะเหมือนกับถุงมือหมอฟัน แล้วก็บวกกับกลิ่นลูกอมหวานๆซึ่งตัวเนี้ยเขาเพิ่มความ saffron เข้าไปมากกว่าตัว Baccarat Rouge ตัดความหวานลงความ ring pop ความลูกอมลดลง แต่เพิ่มความหนังๆเข้ามาทำให้ตัวเนี้ยใครชอบ Baccarat Rouge รู้สึกว่าหวานไป มัน feminine ไปไหมอะไรเงี้ยตัวเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณจะเหมาะเพราะมันจะ masculine กว่าเพราะมันให้ไวท์ของความหนังมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแต่ปลายๆเนี่ยผมมองว่าถ้าฉีดไปสัก สิบ ชั่วโมง สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วเนี่ยหรือว่าเวลาโดนเหงื่อเนี่ยตัวเนี้ยมันจะให้ความสะอาดปลายแปลกมากคือสะอาดกว่า Baccarat Rouge หวานน้อยกว่า masculine กว่าให้ความรู้สึกแบบ mysterious กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ performance นี่คือผมว่าแตะๆกันอะติดเป็นวันๆสองวันได้เลยครับคือแรงมากๆนะครับแล้วกระจายดุดันแบบไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับตัวเนี้ยถ้าเทียบอะกลิ่นอะสะอาดกว่าแต่แน่นกว่าตัวนี้นะตัวนี้มันแบบกระจายแรงพุ่งก็จริงแต่รู้สึกถึงความโปร่งๆในกลิ่นคือมันหวานมันไม่ได้หวานเลี่ยนมันจะเป็นหวานแล้วโปร่งๆไอ้ตัวเนี้ยให้ feel เดียวกันนะครับอันดับที่ สาม ครับ Crystal Saffron ของ Matiere Premiere ครับมาถึงอันดับที่ สอง ครับ Oldie but Goodie ครับ Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum ครับ คือพยายามไม่อยากให้ติดอันดับแล้วนะ แต่มันก็ไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึงน้ำหอม clubbing เป็นกลิ่นที่หลังๆ คนใช้เยอะมากๆ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยอยากจะเอามาไว้ใน list อยากให้น้ำหอมไอเดียใหม่ๆกับทุกคนบ้าง แต่ตัวนี้มันต้องติดจริงๆอ่ะ คือผมไปเกาหลีผมก็หยิบไปอ่ะ เราไม่ต้องคิดอ่ะ สมมติว่าพูดถึงน้ำหอมไปผับ clubbing คนชอบง่ายได้รับคำชม ต้องตัวนี้เลย ที่ผมให้อันดับที่ สอง เพราะว่ามันมี record ของการพิสูจว่ามันดีจริงๆนะครับ อย่างเช่นมีคนซื้อตามผมไปมาเล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยพี่ผมได้รับคำชมรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับเป็นนักธุรกิจเลยก็ใช้กลิ่นนี้แล้วเขาก็แบบบอกว่าเฮ้ยมีคนเขาชมเขาเยอะมากนะครับคือทุกคนกลับมาพูดกับผมว่าเอ้ยซื้อตามเบิร์ดแล้วแม่งมีคนชมจริง มีคนชอบจริง ผู้หญิงชอบอะไรเงี้ยได้ยินบ่อยมากๆ แล้วก็ตัวผมเองนะครับผมเคยได้กลิ่นนี้ครั้งแรกก็คือไปผับแห่งหนึ่งแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเป็นดาราเซเลบริตี้อะไรเงี้ยเขาฉีดกลิ่นนี้เว้ยแล้วผมได้กลิ่นแล้วแบบโอ้โหกลิ่นอะไรวะมีวันหนึ่งผมไปลองที่เคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ได้กลิ่นมันแล้วก็เอ้ยอ๋อนี่มันกลิ่นที่ผู้ชายคนนั้นฉีดนี่หว่าเราก็เลยสอยมาแล้วจากนั้นก็เป็นแบบลูกรักมาตลอดนะครับแล้วก็กลิ่นนี้เคยเอาไป battle กับ Bleu de Chanel ที่สยามกับเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมแบบบอก Bleu de Chanel แม่งหอมกว่ากลิ่นนี้ผมบอกไอ้เนี่ยหอมสุดละก็เลยไป battle ไปหาผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบวัยคึกคะนองนะครับถามกันอะไรเงี้ยว่าถ้าต้องเลือกผู้ชายมาเดทอะกลิ่นไหนแล้วรู้สึกว่าเซ็กซี่อยากเข้าใกล้มากกว่ากันครับกลิ่นนี้ชนะ Bleu de Chanel อะ record มันมานะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ฉีดง่ายฉีดสบายทุกคนหอมชัวร์อาจจะไม่ได้ niche เท่า สามสี่กลิ่นที่ผ่านมาคือ safe ว่าหอมชัวร์ครับตัวนี้ครับอันดับที่ สอง ครับ Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum ครับอันดับที่ หนึ่งครับถ้าใครได้ดูประมาณคลิปที่แล้ว สอง คลิปที่แล้วที่ผ่านมาครับตัวนี้เป็นอันดับ หนึ่ง แล้วมันก็ยังเป็นอันดับหนึ่งครับเป็นน้ำหอมที่หลังๆฉีดอะแล้วมีคนแปลกหน้ามาถามบ่อยมากเวลาไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแบบโต๊ะข้างๆนี่ก็จะมาถามว่าฉีดน้ำหอมอะไรแบบเอ้ยน้ำหอมหอมมากหรือแบบตอนแรกเขาไม่พูดนะแต่แบบเพื่อนผมไปคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยสักพักอะเขาก็จะมาพูดกับผมว่าเอ้ยกลิ่นที่ฉีดอะหอมมากนะอะไรเงี้ยได้ feedback อย่างนี้บ่อยมากหลังๆครับมันคือตัวนี้ โอ้โหนะครับกั๊กเหล็กอะไรก็ไม่รู้นะแต่จริงๆเนี่ยมันคือ MFK ครับ Amyris Homme ครับคือกลิ่นนี้เนี่ยผมได้มาจากการไปงานของ MFK มานั่นแหละนะครับแล้วเขาก็ให้มาเป็นเหมือนแบบขนาดพกพาอะไรเงี้ยก็จะเป็นกั๊กอย่างเงี้ยครับเอาไว้พกพาได้ซึ่งตัวเนี้ยผมเอาไปเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็ฉีดบ่อยมากเพราะว่าใช้หลังๆใช้มาเดือนสองเดือนมีคนชมเยอะแล้วก็แบบมั่นใจว่าจะใช้มันไปผับอะไรเงี้ยดีนะครับอ่ะก็น่าจะใกล้หมดแล้วแหละผมไม่ดึงไม่ออกนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับกั๊กเหล็กทดลองมันเนี่ยห่วยมากนะครับเพราะเวลามันโดนน้ำหอมปั๊บมันจะแบบเหนียวอ่ะมันทำให้ดึงน้ำหอมเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะไอ้กั๊กเนี่ยมันเปลี่ยนได้คือในเซ็ตมันจะมีBaccarat Rouge เจ็ดสองสี่ Amyris Homme Grand Soir ห้าหกเจ็ดอันมั้งแล้วมาเปลี่ยนเปลี่ยนได้โคตรดีแนวคิดดีมากแต่ การ execute ไม่ดีนะเพราะเหนียวหนึบเลยดึงไม่ออกในตอนนี้นะครับเลิกบ่นครับพูดถึงกลิ่นดีกว่าคือถ้าเกิดใครเคยใช้น้ำหอมสไตล์พวก Dior Sauvage คุณจะคุ้นเคยกับกลิ่นสไตล์นี้เหมือนแป้งเย็นหรือเป็นอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเป็นแบบกลิ่นสะอาดที่ออกความรู้สึก mint mint menthol เย็นๆให้ความรู้สึกอย่างนั้นแต่มันมีมิติลี้ลับมากกว่านั้นผมรู้สึกว่าในนี้มันมีความรู้สึกของความเป็นยางไม้นิดนึงให้เขารู้สึกหวานหวานนิดนึงนะครับเป็นน้ำหอมที่ดมแล้วรู้สึกหรูอะแต่ก็ยัง sport fresh เข้าถึงง่ายเพราะว่าคนไทยอาจจะชินกับน้ำหอมที่มันออกแนว fresh เนาะ Aventus อะไรเงี้ยหรือ Dior Sauvage ก็ตามก็จะเป็นแนว fresh ซึ่งกลิ่นนี้เป็นแนว fresh แต่เป็นแนว fresh ที่ลิฟต์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับคือเป็น high end ขึ้นมาหนึ่งด้วยกลิ่นที่มัน high end แล้วก็ราคาที่ high end ด้วยนะครับความ unique ก็เยอะเพราะว่าไม่มีคนใช้ซึ่งน้ำหอมไปผับหรือน้ำหอมที่ต้องการได้รับคำชมมากๆดึงดูดคนอะไรเงี้ยบางที มันหอมมากนะแต่ฉีดซ้ำบ่อยๆ หรือแบบผู้หญิงคนนั้นเขาเคยได้กลิ่นบ่อยๆ จากหลายๆที่เขาก็รู้สึกว่ามันเฉยๆแล้วอ่ะคือน้ำหอมที่จะเป็นอันดับหนึ่งได้หรือน้ำหอมที่เป็น the best สำหรับไปผับเนี่ยมันต้องไม่ซ้ำนะครับทำให้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นยี่ห้ออื่นที่เหมือนอย่างนี้ คือเป็นน้ำหอม niche ที่ย่อยง่ายหรูหรา fresh ฉีดได้หลายโอกาสมากๆจริงๆมันอาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่กระจายระเบิดสู้เพื่อนๆสี่กลิ่นแรกได้นะแต่ฉีดแล้วคนชมคนทักบ่อยมากๆนะครับแล้วก็มีคนถามยี่ห้อถามอะไรบ่อยมากจริงๆนะครับข้อเสียมีอย่างเดียวคืออาจจะไม่ได้กระจายหนักสู้ชาวบ้านได้สักเท่าไหร่นะครับประมาณระหว่าง Sauvage กับ Bleu de Chanel Performance อ่ะซึ่งทำให้ต้องฉีดเยอะนะครับแล้วก็จะหมดเร็วแล้วมันก็จะแพงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีงบคุณมีอะไร afford มันได้นะครับตัวนี้ครับ Amyris Homme ครับห้า หก สเปรย์อัดไปเลยครับไปผับโคตรดีโอเคครับจบไปแล้วครับกับรวม Ultimate รวมฮิตห้าน้ำหอมนะครับที่ไปผับที่ดีที่สุดสำหรับผมนะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่คุณจะซื้อได้นะอ่ะตาพวกคุณทุกคนแล้วครับป้ายยา Scent of Byrd บ้างครับเม้นมาด้านล่างครับขอ สาม อันดับน้ำหอมที่คุณคิดว่าคุณฉีดไปผับแล้วคุณมั่นใจอ่ะบางทีการฉีดไปผับเราไม่ได้ต้องการจะล่อหญิงไปอะไรผู้หญิงเละเทะอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับการฉีดน้ำหอมที่เราชอบหรือเรามั่นใจอ่ะเราก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีความสุขในคืนนั้นเรามั่นใจเรากล้าคุยกับผู้คนมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้ด้วยนะครับโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิวน้ำหอมแบบนี้ครับฝากติดตามนะครับ Scent of Byrd นะครับรีวิวตามความชอบรีวิวตามความรู้สึกนะครับอ่ะตรงไปตรงมานะครับฝากติดตามครับกดปุ่ม subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งครับใน YouTube นะเพราะว่าการกดกระดิ่งเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆออกมานะครับบางทีผมลงไม่ค่อยจะต่อเนื่องอ่ะนานๆลงทีหรือบางทีลงก็ลงรัวๆเลยอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องกังวลว่าผมจะลงหรือยังนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณกดกระดิ่งเนี่ยมันก็จะมี notification แจ้งเตือนไปบอกคุณนะว่าผมลงคลิปแล้วนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook นะครับในนั้นก็จะมีการเขียนรีวิวนะเป็นงานเขียนนะบางทีผมได้น้ำหอมมาผมแบบรีวิวไม่ทันอ่ะก็จะเป็นงานเขียนอยู่ใน ไอ จี ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook ด้วย สอง ที่นะครับสะดวกที่ไหนก็ไปติดตามที่นั่นได้นะแต่ใน ไอ จี ครับพิเศษกว่าหน่อยก็จะมีเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของผมนะครับกินอะไรทำอะไรที่ไหนไปเที่ยวไหนอะไรอย่างนี้อย่างไปเที่ยวเกาหลีนี่ก็ลงใน ไอ จี เยอะมากนะครับอ่าไปติดตามนะครับชีวิตส่วนตัวผมได้ใน Instagram Scent of Byrd ครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับเพราะว่านัดเพื่อนไว้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย